สอง หนึ่ง ไป
สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีที่ทุกคนครับผม คือกับผมส.เฉลิมการช่างที่เก่าล่ะครับ คลิปนี้ผมก็สิมารีวิวแท่นอัดบั้งไฟครับผม เป็นขนาดหนึ่งนิ้วกับบล็อกผงนี้ในบล็อกเดียวกันคือเก่าล่ะครับผมเออ ครับผมก็ ครบ เซตแบบพร้อมใช้งานเลยนะครับผม ครับผม ที่ต้องได้นะครับเนาะสีมีอย่างนี้นะครับผมเป็น ชุดพร้อมใส่งานเลยครับผม เออ ที่ต้องได้นะครับผมกับสีมีอันนี้นะครับผมนี่ก็สิเป็นร่างเจาะเจาะเจาะรูน้ำครับผมเออเป็นร่างเจาะรูน้ำกับกะ หนึ่งนิ้วหกหุนยี่ในบูทเดียวกันนะครับผมเออก็จะมีเหล็กเจาะนี่ ขนาดเล็กนะครับนี่ ขนาดเล็กก็สิมีสองขนาดนะครับผม อันนี้ก็สิเป็นเยอะหกมิลครับผมเป็นสว่านดอกสว่านหกมิล อ่าแล้วจะเป็นรถสเต็ปเดี๋ยวอยู่สี่มิลนะครับผมสี่มิล <coughs> เออเป็นสี่มิล ที่เจาะหอดจะเจาะหอดแช่ห้องไฟกินนะครับผมเออจะชนยอดจะมาเจาะอีกตั้งหากนะครับผมนี่ที่ต้องได้นะครับผมเออ นี่ก็สิเป็น แล้วก็สิเป็นสากนะครับสากของไก่หนึ่งนิ้วนะครับนี่ สากของหนึ่งนิ้วก็จะสี่ท่อน หกขุนก็ได้สี่ท่อนคือเก่าแล้วครับผมเออ เออส่วนส่วนชุดบล็อกนี่ก็สิมี เออ ส่วนบล็อกนี่ก็สิมี ฝาปิดบนอืม นี่นะครับ ก็สิมีหัวบล็อก เออหัวบล็อกนี่ก็สิเป็นหัวบล็อกอ่า หกหุน หกหุนนะครับเนี่ย แยกออกเป็นคนละอย่างนะครับผมนี่หกหุนกับไปหนึ่งนิ้วอยี่น้ำกันครับผมนี่ เออแต่ส่วนนี้ก็จะเป็นฝาเอ่อ ฝาที่เขาจะอาร์ตขนาดหกหุนนะครับเขาก็สิมาสวมใส่ ใส่ตัวนี้นะครับนี่เนาะนี่เป็นบูทสวมตัวนี้เพื่อที่จะมาอาร์ตหกหุนนะครับเนาะนี่นี่ แบบนี้นะครับเนาะนี่ เออ ส่วนตัวนี้ก็ เวลาเขาจะอัดหกหุนนะครับเขาก็ใส่ตัวนี้ลงไปนี่นี่นะครับนี่เนาะนี่มันจะตั้งตำแหน่งให้เขาจะได้อัดลำตัวของ หกหุนได้อยู่ห้าสิบเส้นหมดละครับผมลำตัวหกหุนนะครับใส่ตัวนี้ลงไปนะครับนี่เราตามด้วยหัวบล็อกแบบนี้นะครับผมนี่นี่นะครับเนาะ มีลักษณะนี้นะครับนี่ เออ ก็จะมีเหล็กร่องหัวสากกันน้ำนะครับผมนี่ ก็จะเป็นเหล็กร่องหัวสาก เออเหล็กร่องหัวสากครบชุดมันละครับนี่ เออแล้วก็นี่ก็สิเป็นเหล็กยอด เหล็กยอดเหล็กข่วง ของขนาดหนึ่งนิ้วครับผมนี่ แต่ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กยอดเหล็กข่วงของขนาดหกหุนนะครับเนาะเนี่ย นี่ที่ต้องได้นะครับผมนี่ต้องได้ไปเออ นี่แหละครับผมก็จะเป็นแม่แรง เออแม่แรงเองก็จะเป็นแม่แรงสามสิบตันนะครับผมติดเกให้เรียบร้อยครับผมเนี่ยความใส่ง่ายเลยครับผมเนี่ย นี่นะครับชุดบล็อกเขาก็ ลูกบอกมาแบบนี้แหละครับผมนี่บล็อกนะครับเนาะ นี่ฟ้าปิดบนครับอืม ดึงออกใส่เขาก็ดันออกที่เก่าครับผมดันออกเขาก็ ปิดไว้ครับล็อกล็อกบล็อกไว้ครับไว้บล็อกนี่มันใช้ได้ครับเนี่ยเอียดครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะมาล่องขึ้นใน แม่แรงเบอร์นะครับ วิธีใช้งานของมันนะครับแม่แรงว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ครับผมนี่เขาก็สิมา ขึ้นแม่แรงเบิ่งนะครับ ผมว่า กี่มันสิใช้งานได้บ่นะครับเนาะเออ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วจะมาทดสอบกันเบิ่งครับผม นี่นะครับ โยกเลยครับผมเนี่ย ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเนี่ย อืม นะครับลงมาเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวก็ฮอดตัวนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวอยู่นะครับเดี๋ยวจะมาขึ้นว่าเกจะขึ้นว่านะครับผมอันนี้เป็นระบบตายตัวนะครับผมแบบตายตัวนะครับเข็มฉีดินบ่ได้นะครับผมนี่ เอาละครับ นะครับ นี่ครับเข็มอยู่ที่เลขสามพันหมดนะครับผมนี่เห็นชัดเจนป่ะครับผม อันนี้เป็นระบบตายตัวนะครับผม ถ้าห้าอัดดินประสิวนี่มันสิบ่ตายตัวนะครับเข็มมันจะขึ้น ตีขึ้นตีลงหน่อยนึงนะครับตีขึ้นตีลงพอถึงหอดจะหมายเลขที่หมายเข้าแล้วเขากับปล่อยมันก็ลงนะครับแล้วกันหอดนะครับ อัดดินประสิวอันนี้สิบ่ได้อัดดินประสิว มันจะตายตัวนะครับผมแบบนี้ ตายตัวเข็มก็ยุคิงนี่แบบนี้แหละครับผมอ่า อยู่ปึ้งครับผมมีเด้งไปใส่แล้วครับผมนี่แน่นเอียดเลยครับผมนี่แข็งโป๊กเนี่ย ครับผมก็ ท่านนัดก็เอาอยู่นะครับวัดขนาดนิ้วครับผมก็จะล่องงัดมาแล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับผม สำหรับท่านนัดของอาจารย์ของสอเฉลิมนะครับกับ จะเป็นสามหุนสี่หุนหรือหกหุนหนึ่งนิ้วจะเป็นสไตล์สเต็ปเดียวกันหมดนะครับผมคือเป็นเอกลักษณ์ของของผมเลยครับผมคือท่านนัดผมจะเป็นแบบนี้นะครับผมเออ เป็นแบบเดียวกันหมดนะครับท่านนัดของผมอืม เนี่ย <coughs> เข็มมันยืนอยู่กินอย่างนี้คือเก่าหรอครับคือมันมีหมองหัวเข็มนะมันมีหมองหัวหมองซึมเข็มมันอยู่คือเก่าอย่างเงี้ยแบบนี้แหละครับผมเออ นี่นะครับที่ต้องได้ชุดขนาดหนึ่งนิ้วหกหุนนะครับผมนี่แหละครับพร้อมใช้งานเลยครับผม อาจารย์ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาผมได้ครับผมผมก็เบอร์เก้าละครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้าคือเก้าละครับผม สอบถามพูดคุยกันได้ครับผม อันนี้เป็นของลูกค้านะครับผมก่อนส่งกลับมารีวิวเบิ่งแบบนี้แหละครับ ปกติแล้วก็บ่ใครได้รีวิวแล้วครับซื้อมากเสร็จแล้วก็ มีแต่ฟ้าแพ็คส่งแล้วครับผม เออมันก็จะหมดเวลาก่อนเวลาส่งของกันได้ โอเคครับผมคลิปนี้ก็มีซ้ำนี่แหละครับผม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมเออแล้วพบกันคลิปหน้าครับผม เออคลิปนี้ก็สวัสดีครับ